สวัสดีครับ สวัสดีครับบอสเต๋สวัสดีอาจารย์พัฒน์ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ อย่างที่ทุกคนนะครับทราบกันดีอยู่แล้วว่าปัจจุบันนะครับคริปโตเคอเรนซีเป็นที่ได้รับความนิยม แล้วก็เป็นที่สนใจมากๆในปัจจุบันนะครับ วันนี้นะครับเราได้ยินกันมาหลากหลายช่องทางเลยนะครับ ว่าเรามี YAK Token เกิดขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในเมืองปันสุขแห่งนี้นะครับ เราจะไปถามใครไปไม่ได้เลยนะครับ นอกจากเจ้าของโครงการของเรานะครับ ว่า YAK Token คืออะไรนะครับ วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัย ไขข้อข้องใจให้กับทุกท่านได้ทราบกันนะครับ
ค่ะ วันนี้นะคะ เต๋ก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับคุณเบนซ์แล้วก็มากับอาจารย์พัดด้วยนะคะ อาจารย์พัดก็เป็นอาจารย์ประจำโรงเรียนปันสุขชัยไลของเรานะคะ
ครับ
ก็เราได้เรียนรู้ปูพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีกันไปแล้วนะคะ แล้วอย่างที่คุณเบนซ์ถามมาว่า เอ๊ะ แล้วเหรียญน้องยักษ์โทเค็นของเราเนี่ยคืออะไร เหรียญน้องยักษ์ของเรานะคะ หรือว่า YAK Token เนี่ยเป็นเหรียญที่ถูกสร้างมาเพื่อใช้เป็น reward หรือเป็นเหรียญ utility ที่อยู่ในเมืองปันสุขในแพลตฟอร์มของเราทั้งหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเต๋พูดคนเดียวเดี๋ยวจะแบบเอ๊ะ แล้วมันต่างกันอย่างไรล่ะ โทเค็น coin อะไรก็ตามที่ทุกท่านเนี่ยได้ยินมานะคะ เดี๋ยวเราถามความรู้เชิงลึกกับอาจารย์ดีกว่า
สวัสดีทุกท่านอีกครั้งครับ ก็จากการที่ทุกท่านได้เรียนนะครับ มีการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องคริปโตเคอเรนซีเรื่องของสินทรัพย์ เรื่องของสกุลเงินนะครับอ่ะคริปโตเราพักไว้ก่อน เรามาที่เรื่องของโทเค็นมีการแยกประเภทให้เห็นว่า แม้แต่โทเค็นเองที่ถูกสร้างขึ้นจากเหรียญอื่น หรือสร้างขึ้นจากเทคโนโลยี smart chain เนี่ยอย่างน้อยก็มี 2 ประเภท ประเภทที่เป็น utility token เนี่ยที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้กับเฉพาะวัตถุประสงค์ เฉพาะโครงการก็อีกประเภทหนึ่ง แต่อีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ security token นะครับ ก็จะเป็นคล้ายสินทรัพย์ที่เป็นเปรียบเสมือนตัวแทนของหลักทรัพย์ ส่วน YAK Token ของเราเนี่ยเป็นประเภทที่ 1 สร้างขึ้นมาเพื่อใช้กับวัตถุประสงค์ของโครงการครับ
ก็เรียกได้ว่า YAK Token ของเรานะครับ ก็เป็นเหรียญประเภทที่ 1 นั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
แล้วในส่วนของ IDO ล่ะครับ ที่มีหลายๆคนพูดกันว่า IDO IDO อันนี้คืออะไรครับผม
IDO ก็คือการเปิดโอกาสให้กับผู้ที่สนใจได้เข้ามามีส่วนร่วมในการถือครองสินทรัพย์ หรือเหรียญหรือโทเค็นของทางโครงการหรือของทางเมืองปันสุขอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่ากระบวนการของการ IDO เนี่ยเป็นคำใหม่ที่ทุกท่านก็ต้องศึกษาเพิ่มนะครับ แต่ว่าคำเนี้ยจะนอกจากคนอื่นไม่ได้เลยที่จะอธิบายให้ทุกท่านเข้าใจได้เดี๋ยวฟังจากบอสเตครับ
ค่ะ ก็ถ้าศัพท์ย่อง่ายๆนะคะของ IDO เราเคยได้ยินแล้วแหละ IPO ICO IDO นี่ก็คล้ายๆกันนะคะ ก็เป็นInitial Decentralized นะคะ Offering ก็คือการเสนอให้ผู้ที่ต้องการจับจองเป็นเจ้าของทรัพย์สินดิจิทัลนะคะ เข้ามามีส่วนร่วมในช่วงเฟสแรกๆ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในช่วงแรกของ เหรียญน้องยักษ์นะคะ การเสนอ ให้ได้รู้จักแล้วก็ได้จับจองนะคะ เป็นเจ้าของทรัพย์สินดิจิทัลน้องยักษ์นะคะ หรือว่าเหรียญ YAK Token ของเรานั่นเองค่ะ
แล้วในกรณีที่เกิดอยากมีคนสนใจและอยากมีส่วนร่วมกับโครงการตรงนี้เนี่ยต้องทำยังไงบ้างครับบอส
ต้องบอกว่าเหรียญเรานะคะ ช่วงแรกเนี่ยเราให้สิทธิกับ dealer หรือว่าผู้แทนขายของเราทุกท่านในเมืองปันสุขเมืองไฉไลนะคะ ได้เป็นเจ้าของทรัพย์สินตัวนี้ก่อน
อืม
ดังนั้นนะคะก็ต้องติดต่อตัวแทนของเราได้เลยค่ะ
อ๋อ
ได้เลยนะคะ ได้เลยค่ะ
ทราบมาว่าการที่จะเป็นเจ้าของ YAK Token เนี่ยต้องใช้สกุลเงินต้องใช้คริปโตในการซื้อนะครับเราก็จะใช้คริปโตที่เป็นสกุล BNB นะครับทุกท่านรู้แล้วนึกถึงกระดาน Bitkub กับกระดาน Binance นะครับเราสามารถติดตามราคาติดตามการเปรียบเทียบติดตามการแลกว่า 1 BNB สามารถแลกได้กี่โทเค็นนะครับเราก็มีช่องทางให้ตามไม่ว่าจะเป็น Twitter Line Official นะครับแล้วก็แฟนเพจนะครับท่านที่อยากจะเป็นเจ้าของมีส่วนร่วมเนี่ยสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือแอปพลิเคชันที่ทุกท่านได้สร้างกระเป๋าการสร้าง wallet นะครับ สำหรับท่านที่อยากจะเป็นเจ้าของเนี่ยก็สามารถที่จะเอา BNB มาแลกได้หรือบางท่านอาจจะไม่มีความถนัดยังไม่มีความชำนาญเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อกับแอดมินนะครับแอดมินก็จะช่วยอำนวยความสะดวกหรือให้คำแนะนำ
ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับซึ่งเรียกได้ว่ามีหลากหลายช่องทางนะครับที่ให้เราเนี่ยไว้คอยติดตามนะครับเกี่ยวกับข่าวสารของ YAK Token นะครับเราจะทำการติดต่อ
ค่ะ
นะครับเราจะมีระยะเวลากำหนดอย่างไรอะไรบ้างครับบอส
อ่า คือช่วงแรกนี้นะคะเราเปิด 7 วันนะคะ
อ่า
7 วันนี้นะคะสำหรับผู้ที่ต้องการถือครองนะคะ เปิดจองค่ะนะคะ สามารถติดต่อที่ทางอาจารย์พัฒน์นะคะ พี่เบนซ์เองนะคะ หรือว่า support ของช่องทางที่เอ่ยไปเมื่อสักครู่ได้เลยนะคะ ถือว่า ธุรกิจนี้นะคะ หรือว่าทรัพย์สินดิจิทัลนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางเพื่อให้พลเมืองเมืองปันสุขเมืองไฉไลของเรานะคะ ได้มีโอกาสที่จะเป็นวัยรุ่นคริปโต เป็นเศรษฐีคริปโตกันนะคะ ในการถือครองเหรียญที่มีอนาคต แล้วก็มีมูลค่าที่จะเพิ่มขึ้นตามธุรกิจของเรานะคะ ซึ่งในอนาคตวันนี้เราอยู่กับธุรกิจที่ต้องบอกว่าไม่มีวันตายนะคะ ในยุคโควิดเราต้องใช้การสื่อสารบนโลกออนไลน์ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น
อืม
เมืองปันสุขที่เป็นแพลตฟอร์มในการซื้อขายนะแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์หรือว่าผู้ขายนะได้มาเจอกันกับแพลตฟอร์มนี้ แล้วด้วยความที่เราอะค่ะ ธุรกิจหลักของเราคือเราสร้าง ecosystem ไว้ค่อนข้างสมบูรณ์แบบมากนะคะ
อ่าซึ่งเรียกว่ามีหลากหลายเลย
มีหลากหลายไม่ต้องห่วงว่าเอ๊ะ แล้วน้องยักษ์เนี่ย YAK Token เนี่ย ฉันจะไปทำอะไร
อ่
ไม่นอกจากซื้อขายกันแล้วในอนาคตนะคะ ที่เราจะ list ในกระดานระดับประเทศระดับโลกแล้วเนี่ย เรายังสามารถนำมานะคะแลกเปลี่ยนเป็น reward
อ๋อ
เป็น reward ภายในแพลตฟอร์มของเราทุก system ของเราได้เลยนะคะ
สุดยอดมากๆเลยครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราเปิดเพียงแค่7วันเท่านั้นแล้วจำนวนล่ะครับบอส
จำนวนน้อยมากค่ะ แค่100 ล้านโทเค็นนะคะ 100 ล้านโทเค็นซึ่งเปิดตอนนี้นะคะอยู่ที่จุด1นะคะจุด1.1
อ๋อ อ๋อ
ถ้าตีเป็นเงินไทยนะคะ แต่ว่าในระบบเนี่ยต้องเป็นเงินBNB
อ่า
เพราะว่าเหรียญนี้ถูกสร้างนะคะที่ Smart Chain นะ Smart Chain นะคะ ดังนั้นท่านสามารถ BNB มาแลกเปลี่ยนได้นะคะ เพื่อเป็นเจ้าของสินทรัพย์ดิจิทัลที่มีอนาคตตัวนี้นะคะ
เรียกได้ว่า พี่ๆทุกท่านนะครับต้องรีบจับจองเป็นเจ้าของกันแล้วนะครับเดี๋ยวก่อนจบคลิปนี้ไปนะครับอยากจะให้บอสนะครับฝากถึงพี่ๆ dealer อีกสักครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับ YAK Token ในครั้งนี้ครับ
ค่ะ เมื่อโลกเปลี่ยนนะคะ ทุกอย่างเปลี่ยน เราหยุดอยู่กับที่ไม่ได้นะคะ วันนี้ถ้าเราไม่เริ่ม ถ้าเราไม่ทำเราก็ต้องเอาของคนอื่นเข้ามาทำนะ ดังนั้นเราเริ่มตั้งแต่วันนี้ โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ระยะยาวนะคะ ไม่ใช่โปรเจกต์ระยะสั้น
ครับ
วันนี้เราเพิ่งเริ่มนะคะ เราเริ่มเดินก้าวพร้อมกับโลกนะคะ โอเค เราจะได้ไม่ล้าหลังโลกนะคะถูกต้องไหมคะอาจารย์
อ่ายอดเยี่ยมมากๆ
ขอฝากไว้หนึ่งคำนะครับถ้า
ค่ะ
dealer หรือทุกท่าน มี mindset ว่ามูลค่าหรือเงินมีมากกว่าเงิน fiat เรามาเจอกันที่เมืองปันสุขครับ
โอเค แล้วเดี๋ยวเราเจอกันที่ EP หน้าดีไหมคะ
โอเคครับขอบพระคุณมากๆนะครับอาจารย์แล้วก็ขอบคุณบอสด้วยขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ